นี่ยิ้มหน่อยอยู่นี่ยิ้มยิ้มก่อนนี่ อยู่กับช่องอะไรวันนี้ช่อง YouTube ของน้องมินตันเนาะ อันนี้น้องยูนิเป็นพี่ของน้องมินตันอันนี้น้องมินตันน้องมินตัน ทำท่ามองหน่อย งงเหรอลูกไอ้ยิ้มยิ้มให้กล้องอ่ะ อยู่นี่วันนี้ลุงแจ็คจะพาอยู่นี่ไปไหน ไปอะไรนะพูดดังๆสิ
ไปดูปลา
ไปดูปลา อยู่นี่กลัวปลาไหมลูก ชัวร์นะกลัวไหม ไม่กลัวจริงเหรอ
ไม่ต้องจับไม่ต้องเอามือจับ
กลัวปลาไหมลูกบอกลุงใหม่
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะอยู่นี่บอกว่าไม่กลัวปลาเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาปลาที่วัดพนัญเชิงนะ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันด้วยแล้วกันไปอยู่นี่บ๊ายบายกล้องก่อนไปเดี๋ยวไปซื้ออาหารปลากัน อ้าวก่อนที่เราจะไปให้อาหารปลาที่วัด เราต้องไปซื้ออาหารปลาก่อนใช่ไหมอยู่นี่ ปลากินเยอะไหม
กินเยอะ
กินเยอะขนาดไหน
จะเอาถุงเรนโบว์
อะไรเรนโบว์คืออะไร
ที่ถุง
สีเรนโบว์ไง
อ๋ออาหารปลาสีเรนโบว์เหรอ อยู่นี่จะเอาเยอะไหม
เอาสิจะให้อาหารปลา
เอาให้อาหารปลา
เยอะๆเลยนะ
เยอะเลยไหมเยอะเลยไหม
เยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหม เดี๋ยวลุงแจ็คจะพาแวะซื้ออาหารปลานะ
ที่เราเห็นที่ท้องฟ้าปลาชี
เอาคุยกับลุงแจ็คก่อนคุยให้รู้เรื่องก่อนจะซื้ออาหารปลาแบบนี้เห็นไหมแบบนี้ไหม เอาถุงใหญ่เลยไหม เอาถุงใหญ่นะ
เอาถุง
โอเคเอาซื้ออาหารปลาหน่อย เดี๋ยวนี้เอาอาหารปลาหน่อยเอาถุงเท่าไหร่
เอา200
เอาแบบไหนนะ
ข้างหลังเลย
เรนโบว์คือแบบนี้ใช่ไหม เอาเราซื้อ โอเค
ได้แล้วค่ะอยู่ข้างหลัง
ไป
เดี๋ยวเขาเอาอะไร
เขาเอาอะไรให้ อ๋อเขาให้ถุงเล็กเขาแถมถุงเล็กป้าแถมถุงเล็กให้ไงซื้อขนมปังเอ้ยไม่ใช่ซื้อเขาเรียกว่าอาหารปลาเป็นขนมเหรอ อันนี้ซื้อหรือขายหรือให้ฟรี
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณค่าก่อนขอบคุณยัง
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ เออโอเคโอเคไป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 วัดครับ
มีสีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้าง
สีเขียวสีแดง สีฟ้า สี
นี่เราก็ถึงแล้ววัดพนัญเชิงวรวิหารวัดอารามหลวงชั้นโทเนาะหออยุธยา นี่รถเต็มเลยรถเต็มเลยนี่ก็มีพระพุทธรูปสักการะใหญ่หลวงเลยแต่ว่าวันนี้เราจะมาให้อาหารปลาใช่ไหมยูนี่
พูดดังๆ
ใช่ไหมลูก
อุ้ย
ใช่
ใช่กลัวปลาไหมลุงถามอีกทีกลัวปลาไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเดี๋ยวรู้จักโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกัน เห็นไหมอยู่นี่กับน้องมาให้อาหารปลาดู เห็นไหมนี่ใช่ไหมเรียนโบหนู
อ่ะ
ไม่ใช่
กระสอบใหญ่ไหมลูก
ไม่เอาถุงเล็ก
เอาหนูเอาถุงเล็กเหรอ
ใช่
ไปถือไปให้อาหารปลา
มันน่าข้างในได้ป่ะ
ยิ้มหน่อยมินตันยิ้มหน่อย
แล้วรองเท้าไปไหนข้างนึงอ่ะ
ยิ้มก่อน หงุดหงิด
อ้าวร่วงอีกแล้ว
ไปดูเอารองเท้าหายข้างนึง
เปิดรถหน่อย
กลัว
ติจะหนีทำไมอ่ะ
ใส่หน้ากากทำไมเป็นโควิดใช่ไหม
เป็นโควิด
ฮะ
บอกให้หนูกลัวโควิด
อยู่นี่เป็นโควิดไหมหนูกลัวเป็นอะไรทำไมถึงต้องใส่หน้ากากบอกลุงก่อน
ต้องใส่แมสเพราะอะไรนะคะมีอะไรนะ
มีโควิด
พูดดังๆ
มีโควิด
มีโควิด
หนูกลัวเป็นโรคใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วทำไมหนูไม่ถือกระสอบใหญ่หนูอยากได้กระสอบใหญ่ทำไมหนูถือกระสอบเล็กอ่ะ
ก็หนูหนัก
แล้วก็หนูหนัก หนูต้องเอากระสอบใหญ่สิลูก
แต่หนูหนัก
ถูกใจไหมกระสอบใหญ่แบบนี้ถูกใจไหม
ชอบไหม
แต่
ชอบ
ชอบอันใหญ่ไหม
ชอบมัน ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
อ้าวไม่ชอบแล้วเมื่อกี้หนูบอกเอาเยอะๆ
ว้าวดูน้ำสิ เดินได้เลยลูกไม่หล่น
ไป อยู่นี่เราอยู่ที่ไหน
อาหารปลา
เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่
ที่วัด
ที่วัดอาหารปลา
เอาแมสออกก่อนลูกไม่ได้ยิน
แม่ถือให้มา
เรามาทำอะไรครับวันนี้ อยู่นี่เรามาทำอะไร
ให้ อาหารปลา
หนูกลัวปลาไหม
ไม่กลัว นี่
แน่ใจไหมไหนปลานี่กลัวไหมสรุปว่ากลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
ใช่ไหม
อยู่นี่จ๋าจับมือมันข้างหนึ่ง ไหนนี่อยู่นี่ดูปลาก่อน เดี๋ยวลุงจะ ให้อาหารปลาโชว์หนูกลัวไหมบอกลุงอีกทีก่อนกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวจ๋าจับมือมันข้างหนึ่ง
มาดูใกล้ๆยืนนี่
ดูตรงนี้ดูตรงนี้อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่กลัวนะไม่กลัวนะหนูไม่กลัวนะลูกไม่กลัวนะ ปลาเยอะไหม
กันเว้ย
เอา เฮ้ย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 
เฮ้ย
กลัวปลาไหม
ก็เจอเนี่ย
ฮะ
กระเด็นเนี่ย
กระเด็นเต็มเลยเหรอ
ใช่
ปลาตัวใหญ่ไหม
ปลาตัวใหญ่สิ
ถ้าให้หนูลงไปหนูจะกล้าลงไหม
ไม่กล้าลง
อ้าวหนูกลัวปลาเหรอสรุปว่ากลัวไหม
ตัว
อ้าวทำไมกลัว ทำไมกลัวแล้วล่ะ เอาหนูให้เองเอาให้เองค่อยๆเทเอา
หนูให้เองอ่ะ เทเลย เทขยับไปใกล้ๆขยับไปใกล้ๆเดี๋ยวแม่จับเดี๋ยวแม่จับอ่ะ
ค่อยๆเท ค่อยๆเท
อย่าเทถุงไว้ จับถุงไว้
เออเอา
เขย่าเขย่า
อุ้ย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 
ไม่มา
กลัวปลาไหม อย่าไปใกล้น้ำนะอย่าไปใกล้น้ำนะเดี๋ยวตก มินตันให้อาหารปลาไหม กลัวตื่นยังลูกมินตันตื่นยัง ตื่นยังครับ หน้างอ หน้างอ
นี่ระวังหล่นนะ
นี่อยู่นี่อาหารปลาเอาอ้ำกินก่อนกินได้กินได้
ไม่เอา
ทำไมอ่ะดูน้องกินนะมินตันมินตันกินอ่ะอ้ำก่อน อ้ำก่อน
น้องอยู่นี่เดี๋ยวหล่น
อย่าไปใกล้
เดิน
เอาเท
เอาอยู่นี่ให้
เทเป็นทางจ๋าเทลากไปอย่างเงี้ย เปาไปข้างหน้าก็ได้นะ หนูจะโยนอย่างนั้นเทละยาวไปอย่างเงี้ยสักครึ่งถุงก่อน
เดี๋ยวแม่เทให้
เอาอยู่นี่อยู่เฉยเดี๋ยวมายืนฝั่งนี้ มายืนฝั่งนี้
ยืนตรงนี้
แม่เทอาหารปลา เออ ปลาเป็นไงอยู่นี่
กระเลน
อะไรนะ
กระเลน
กระเด็น สรุปว่าหนูกลัวปลาไหม
ไม่กลัว
เอาไม่กลัวแล้วหนูวิ่งหนีทำไม ไม่กลัวแล้วหนูวิ่งหนีทำไม อยู่นี่ ไม่กลัวแล้วหนูวิ่งหนีทำไม
ก็มัน
เอาหนูมาให้ฝั่งนี้ดีกว่าเอามาเทฝั่งนี้เร็วๆ เอามาเทฝั่งนี้
เอานี่เทไงเทในรู
เอาอยู่นี่เท
ในรูนี่เท
เอาเท ยกยก ยกเร็ว พอแล้วพอแล้วเยอะแล้ว ปลามาแล้วเห็นไหม เอาน้ำกระเด็นใส่ เอาแล้วหนีทำไมพากันหนีปลาทำไม เอาโยนไปโยนให้ปลา ดีไหมน่ะ น้องทำอะไรน้องทำอะไรเนี่ย
โยน
แล้วทำไมโยนตกมาบนแพอย่างเงี้ยไม่โยนลงน้ำอ่ะค่อยๆโยนนี่เอาหยิบไหม หยิบลงน้ำดีๆหยิบจากถุงสิลูก
ในถุง
หยิบจากถุง โยนลงน้ำแล้วค่อยๆหย่อนลงไปเอามือลอดเหล็กไปหย่อนไว้
ไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องโยน
ยืนตรงนี้ยืนดีๆ
ยืนดีๆเอาจับเอามือข้างนึงจับรั้วไว้ โยนไปโยนไปเห็นไหมปลากินยัง โยนไปค่อยๆโยน เอาให้แม่จ๋าเทหมดถุงเลยเอา ยกข้ามเหล็กเทเลย
อยู่นี่เทได้อยู่นี่เทได้
เกาะรั้วเกาะรั้วเกาะรั้วเทหมดถุงเลย เอาหมดถุงเลย ก็ เอาหลบทำไมไหนบอกว่าไม่กลัว
แอบ
กลัวไหม
แต่มันกระเลน
มันกระเด็น
ใช่
ชอบไหมแบบนี้
ว้าย
ชอบเปล่า
ชอบไหม
ชอบ
หนูไม่ต้องเก็บลูก ชอบเปล่า
ชอบเทเยอะๆหรือเทน้อย
เดี๋ยวค่อยไปเช็ดเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ๆฮะชอบเทเยอะๆหรือเทน้อยๆ
บ๊ายบาย
เอาไม่คุยแล้วชิบหาย
เอาไปเทเลยไปไปเทไป ไป
ไอ้จ่ายเทพรวดรวดเดียวเลย มาอยู่นี่มาอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้แม่
นี่ดูนะแม่เทหมดแล้วนะ
เนี่ยอยู่นี่มาเกาะรั้วดูเร็วๆนี่ มาเกาะรั้วดูแม่เท
1 2 3
เอ้ยเอ้ย มาดูเร็วๆมาดูใกล้ๆนี่เห็นปลาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหมหาศาล ดูน้องไม่เห็นกลัวเลย น้องหน้าเปียกทำไมหนูหน้าเปียก ยังไม่ตื่นอะ มาคุยกับลุงก่อนชอบไหมชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบเอาคุยดีๆก่อนมาอยู่คุยเร็วๆเดี๋ยวเฮ้ยอยู่นี่อย่าไป
อยู่นี้
กูละกลัวตกน้ำอ่ะชอบไหมแบบนี้
ชอบ
มาอีกไหมลุงพามาอีกไหม
อีก
มาไหม
มาอีก
โอเคเอา bye bye กล้องก่อนวันนี้เรา
วันนี้
คุยตาม
วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะพูดดิ
วันนี้ให้อาหารปลาเสร็จแล้วอยู่นี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะพูดก่อนเร็ว
พูด
ขอตัวละค่ะ
นี่มองโทรศัพท์มองโทรศัพท์
ขอตัวละ กันสวัสดีค่ะ
อ้าว <laughs> ไม่รู้เรื่องโอเคโอเค